สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวสกินแคร์ให้ชมกัน ซึ่งได้รับคำเชิญมาจากชมพู่อารยานะจ๊ะ นี่มีจดหมายมาด้วย เป็น Laser in the Box นะคะเขาบอกว่าชมพิสูจน์แล้วว่าล้ำจริง ก็เลยอยากจะให้หมูน้อยลองบ้าง เซ็นชื่อชมพู่ ชมท้ามาหมูจัดค่ะ <laughs> เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal ค่ะ ในกลุ่ม Revitallift Laser X3 ค่ะ คุ้นหน้ากันอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่ามีวางขายมาพักใหญ่แล้วนะคะ ตอนแรกจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ 3 ชิ้น มีเซรั่ม มีครีม แล้วก็มีตัวนี้ก็คือ eye cream นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีอีกหนึ่งชิ้นออกมาใหม่นะคะ คือ Power Water นะคะ เป็น essence ในรูปแบบน้ำ ซึ่งตอนนี้ฮิตมากนะ ที่เป็นสูตรน้ำก็คือหลังล้างหน้าเสร็จก็ใช้ตัวนี้ตบตบผิวก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยเซรั่มครีม แล้วก็ eye cream นะคะ โดยในโฆษณาเนี่ยเขาก็จะชวนอย่างนี้ เขาบอกว่าร่วมเปิดคอร์สเลเซอร์พร้อมชมพู่อารยานะคะ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นคอร์สเลเซอร์ เพราะว่าเจ้าผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Revitallift Laser X3 ตัวนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการทำเลเซอร์นั่นเอง ก็คือเป็นสกินแคร์ที่เขาบอกว่าให้ประสิทธิภาพเนี่ยสูสีกับการทำเลเซอร์เลย เลเซอร์ตัวดังๆที่เรามักได้ยินกันก็จะมีอะไรคะ IPL เนาะ ซึ่งเจ้า IPL เนี่ยก็จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำรอยริ้วรอยเล็กๆ ช่วยกระตุ้นผิวให้สร้างคอลลาเจนอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ถ้าถามทรายเคยทำไหมไม่เคยนะคะ เป็นคนผิวแห้งแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากทำเลเซอร์ ไม่อยากยุ่งกับผิว เพราะอะไรเลเซอร์นะคะ แน่นอนว่าเวลาโฆษณามันก็จะมีแต่ข้อดีใช่ป่ะว่าช่วยให้ผิวดีขึ้นยังไงบ้าง แต่อย่าลืมนะคะ เขาก็มีข้อจำกัด หลายคนจะเคยได้ยินอยู่แล้วแหละว่าทำเลเซอร์แล้วผิวมันบางลง ผิวมันแพ้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะมาเมาท์ให้ฟังว่าจริงๆแล้วเลเซอร์มันไม่ได้ทำให้ผิวบางลงนะคะ แต่ว่าเลเซอร์เนี่ยจะหลังทำเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราแห้งลง และเมื่อเราดูแลผิวที่แห้งลงได้ไม่ดีนะคะ ผิวที่แห้งมันจะเป็นผิวที่ระคายเคืองง่ายไวต่อสารเคมี แล้วก็ไวต่อแดดมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกใส่ผิวแห้ง เลเซอร์หลังทำทำให้ผิวแห้งลง แล้วทรายจะทำทำไม ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทรายเนี่ยเลี่ยงการทำเลเซอร์มาโดยตลอดนะคะ ก็จะใช้วิธีการดูแลผิวด้วยการบำรุงด้วยสกินแคร์นั่นเอง นอกจากการที่ทำให้ผิวเราเนี่ยไวแดด ไวต่อสารเคมีมากขึ้นแล้วใช่ไหม เลเซอร์อีกหนึ่งประเด็นที่ <laughs> รู้สึกก็คือมันแพง มันแพงมาก ค่าคอร์สทำหนึ่งคอร์สซื้อสกินแคร์ใช้ได้ไปเป็นปีแล้วอะ แต่ก็นะมันก็เป็นทางเลือกว่าใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะ สำหรับตัว Revitallift Laser X3 คือชื่อยาวขอย่อนะ เรียก RVL เลยตัวนี้นะคะ RVL ตัวนี้ ส่วนผสมหลักของเขาที่เป็นตัวนางเอกชูโรงนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัว นั่นคือมีโปรไซเลน 3% แล้วก็มีอะดีโนซีนนั่นเองนะคะ มาพูดสั้นๆแล้วกันเนอะ เจ้าตัวโปรไซเลน 3% ที่เขาใส่มานะคะ โปรไซเลนเนี่ยมันเป็นอนุพันธ์ของน้ำตาลชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งให้ประสิทธิภาพในการให้ความชุ่มชื้นเหมือนกับ hyaluronic acid เลยนะ นอกจากนี้แล้วเขายังไปช่วยกระตุ้นการสร้างสารที่มีในร่างกายอยู่แล้วที่เป็นสารที่ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ และปริมาณ 3% ที่ใส่มาเนี่ยก็คือผ่านการทดลองและคำนวณมาแล้วว่าให้ประสิทธิภาพที่ดีค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตัวอะดีโนซีนตัวนี้ก็ไปช่วยกระตุ้นเป็นสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีนของผิวหนังนะคะ ก็จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ให้ผิวชุ่มชื่นเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะเขายังมีสารตัว ที่เขาบอกมานะคะ เป็นสารตัวที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะคะ นั่นก็คือ LHA นะคะ LHA อาจจะยังไม่ค่อยคุ้น แต่ถ้าบอกว่าเป็นสารในกลุ่มประมาณเดียวกับ AHA อ่ะเริ่มคุ้น ก็คือเป็นสารที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แต่ว่า LHA เนี่ยมันจะมีตัวไขมันเป็นตัวส่วนผสมด้วยอยู่ในอนุพันธ์ของตัวกรดตัวนี้นะคะ ดังนั้นมันจึงทำให้ผิวระคายเคืองได้น้อยกว่าเป็นกรดธรรมชาติโดยตรงนั่นเองค่ะ ทีนี้มีทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหม เดี๋ยวทรายจะมาสาธิตให้ว่าแต่ละตัวใช้ยังไงและมีขั้นตอนเรียบเรียงแบบไหนค่ะ หลังจากล้างหน้าสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกของเราก็จะใช้เป็น Power Water ตัวนี้ทรายขอเรียกเป็นว่าเซรั่มสูตรน้ำแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น essence อยู่ในรูปแบบของน้ำนะคะ ก็ตัวนี้แหละเป็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่ในลายนี้ของเขาเลย วิธีการใช้นะคะ ใช้แบบทาด้วยมือเลยไม่ต้องใช้คู่กับสำลีนะคะ การใช้เราจะหยดออกมาประมาณ 1 เหรียญบาท เนื้อตัวนี้จะเห็นว่ามีความหนืดเล็กน้อยไม่ได้ใสแบบเป็นน้ำมากนะคะ การใช้ในแบบของทรายนะคะ ก็คือจะทาตามแนวโพรงขน แนวโพรงขนของเรานี่ ข้างแก้มจะลูบไปอย่างนี้ จมูกนะคะ ตามแนวสิวเสี้ยนเลย มันจะทิ่มลง คางทิ่มลง หน้าผากนะคะ จะเหมือนเนี่ยแหวกขึ้นอย่างนี้ตามแนวขนคิ้วนะคะ การทาแนวตามแนวโพรงขนแบบนี้จะทำทุกอย่างกับหน้าตามแนวนี้หมดเลย มันจะไม่เกิดการอุดตัน ไม่ทำให้เป็นสิวนะคะ แล้วก็อย่าลืมบำรุงคอด้วย คอนะคะจะทาลงเพื่อเดรนของเสียเนี่ยลงมาทิ้งที่ต่อมน้ำเหลือง แต่บางคนกลัวริ้วรอยจะทาขึ้นก็อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะคะพอเสร็จแล้วเราสามารถกดย้ำในจุดที่เรากังวลเป็นพิเศษ เช่น โอ้ยฉันมีตีนกาอย่างนี้ ฉันก็กดย้ำ มีร่องมุมปาก เสร็จแล้วนะคะ ใช้ฝ่ามือ ใส่จะชอบวอร์มนิดนึงนะคะ ให้มันอุ่นๆแล้วก็ประคบ การประคบนะคะจะช่วยให้ตัว essence เนี่ยซึมบำรุงผิวได้ดียิ่งขึ้น ตัวนี้เป็นขั้นตอนแรกที่ให้ความชุ่มชื่นจะเห็นว่าผิวหลังใช้จะดูนี่ หยุ่นๆขึ้นนะคะ ต่อมานะคะจะใช้ลงเป็นเซรั่มนะคะ ขอเรียกเป็นเซรั่มเลเซอร์นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ บีบออกมาปึ้ง ใครที่ผิวมันนะคะ ใช้ประมาณ 1 กดก็พอแล้ว ใส่จะใช้ประมาณแบบกดครึ่ง ผิวแห้งใส่ชอบชุ่มๆ เนื้อของเขาจะสีออกแบบเนี่ยครีมครีมเล็กน้อยนะคะ เนื้อจะไม่ได้ข้นมาก ทาตามแนวพงขน ใครงงนะคะว่าแบบควรเรียงการใช้ยังไงใส่แนะนำทริคง่ายๆ ตัวไหนเหลวกว่าทาก่อนแค่นี้เอง คอห้ามลืม ส่วนใหญ่ผู้หญิงเหี่ยวคอก่อนเลยนะ ลงด้วยครีมต่อนะคะ เจ้าครีมเลเซอร์ตัวนี้ นี่ดูความเข้มข้น เหมือนเดิมนะจ๊ะ ทิศทางเดิม แรกๆอาจจะรู้สึกว่าโหทาตามแนวนี้ทายังไงงง แต่พอฝึกไปอะค่ะ ทำได้สัก อาทิตย์หนึ่ง มือเราจะลูบครีมแบบ auto อะจะใส่ก็ลูบไปแบบไม่ต้องคิดอะ มือมันจำทิศทางได้เอง และขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือ Eye Cream Laser ตัวนี้มันเลิศตรงนี้ นี่หัวของเขานะคะจะเป็น Metallic Applicator นะคะ ที่เอามาไว้ใช้ทานะคะ หัว Metallic เนี่ยมันจะเย็นเวลาทาแล้วมันจะ เกลี่ยแล้วรู้สึกสบายผิวมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดความบวมด้วยนะ บีบนะคะ ครีมจะออกมาตรงหัวแบบนี้ แล้วก็แตะเข้าที่ใต้ตา แบบนี้ จะใช้หัวนวดเลยก็ได้ แต่อย่างทรายจะชอบใช้นิ้วอะค่ะ แตะนิดนึงก่อน ให้มันกระจายตัว เสร็จแล้วนะคะ จะใช้หัวนวด สำหรับเทคนิคทรายจะไม่นวดวนทรายจะใช้ปาดจากหัวตาไปหางตานะคะ แล้วก็ค่อยขึ้นข้างคลึงเปลือกตานิดนึง เน้นอยู่ตรงหางตาจุดกำเนิดตีนกานั่นแหละ ลงครบ 4 ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสัมผัสได้เลยว่าผิวอะชุ่มชื่นแล้วก็เนี่ยเด้งมากอะ ตัวนี้ใครผิวแห้งบอกเลยว่ามันเลิศ หมดเวลาชมหน้าสดแล้วค่ะ กลับมาชมหน้าสวยกันบ้างนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสวยหรือเปล่า แต่มั่นใจนะคะว่าผิวโอเค นี่ ก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับสาวๆที่กำลังคิดอยู่เอาไงดีเลเซอร์ดีหรือทาสกินแคร์ดี แต่อย่าลืมนะคะ ต่อให้คุณทำเลเซอร์คุณก็ยังต้องทาสกินแคร์ทรายก็เลยว่าก็ถ้าลองเป็นสกินแคร์แล้วมันเห็นผลได้ลดความเสี่ยงที่สำคัญ save เงินไปได้อีกเยอะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชม แล้วก็ขอขอบคุณ L'Oreal นะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ทรายได้ทดลองใช้ แล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย